เอาละครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ละฮะ <coughs> เราก็มาอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต patch ใหญ่ที่จะอัพเข้ามาในเกม Pocket Ants นะฮะก็คือจะเป็น patch นั่นเองก็คือ มันจะเป็นโหมด Battle คล้ายๆคล้ายๆอะไรวะปวกคล้ายๆปวกกับปู แต่คราวนี้จะเป็นกบมันก็คือเป็น patch ใหญ่นั่นเองนั่นเป็นอัปเดต patch ใหญ่ เราจะสามารถจับกบมาเป็นสัตว์เลี้ยงเราได้ แล้วก็เอามันไปต่อสู้ได้ มันจะอยู่ในหน้านี้ co-op มันจะอยู่ในโหมด co-op นี่ฮะเห็นไหมมีรูปกบมาแล้ว <coughs> มีรูปกบมาแล้ว มีอัปเดตเข้ามาแล้ว แล้วก็มี skin กบด้วย ก็น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกับ skin ปวกที่แบบลงไปแล้ว ถ้าเราชนะปวกเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ skin มันก็คือ สุ่มมาแหละสุ่ม แต่ว่าผมยังไม่เคยได้นะ ผมลงปวกมาหลายร้อยรอบมาก ยังไม่เคยได้ skin เลยสุ่มได้ยากมาก ซึ่ง skin กบก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรออัปเดตมา ตอนนี้มันจะมีอัปเดตเข้ามารอเฉยๆ แต่ว่าวันที่เขาจะเอาโหมดนี้เข้ามาจริงๆเนี่ย ทางผู้พัฒนาบอกว่าจะเป็นหลังคริสต์มาสหลังคริสต์มาสก็น่าจะหลัง 25 ธันวาแต่เขาไม่ได้กำหนดว่าวันที่เท่าไหร่นะเขาบอกแค่ว่าหลังคริสต์มาสอาจจะเป็นปีหน้าเลยก็ได้เพราะหลังคริสต์มาสมันก็เกือบปีใหม่แล้วนะหลังคริสต์มาสเนี่ยคริสต์มาสก็ 25 ถ้าหลังคริสต์มาสอีก 5 วันก็ปีใหม่แล้วนะก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาเข้ามาตอนไหนเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ย <coughs> พอคริสต์มาสใช่ไหมตัวเกมก็จะมีกิจกรรมคริสต์มาสอีกต่างหากมันก็เลยเอาเข้ามาทับซ้อนกันไม่ได้โดยปกติแล้วเนี่ยเกมมดเนี่ยเวลามีอีเวนต์เข้ามาเนี่ยมันจะ <coughs> อยู่ในเกมประมาณ2อาทิตย์อีเวนต์หนึ่งอะถ้าสมมติว่ามันมาหลังคริสต์มาสใช่ไหม คริสต์มาสมา2อาทิตย์มันก็จะเลยปีนี้ไปมันก็จะไปโผล่ปีหน้างั้นแสดงว่าน่าจะมาช่วงมกราปีหน้าแต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่อันนี้ผมเดานะแต่คิดว่าหลังจากจบจากกิจกรรมคริสต์มาสแล้วไอ patch ตัวเนี้ยไอโหมดตัวเนี้ยน่าจะเข้ามาเลยเพราะว่าทุกอย่างเขาเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วอ่ะมันมีเนี่ยมีทั้งหน้าเข้าเล่นแล้วก็มี skin เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีวิดีโอตัวอย่างด้วยวิดีโอตัวอย่างของโหมดการเล่นอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดโหมดแล้วก็ patch ที่เขาจะปรับปรุงเข้ามาก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะนี่ก็น้องพิกกี้เขียนแปลไว้แล้วนะมันก็จะมี เนี่ยครับโหมด Co-op ใหม่กำลังเข้ามาใน Pocket Ants ร่วมมือกับผู้เล่นทั้งหมด 8 คนเพื่อได้รางวัลเป็นกบระดับ Legendary โอ้เป็นระดับ Legendary นั่นหมายถึงว่าเป็นระดับสูงสุดที่เกมมดเคยมีมา เพราะระดับสูงสุดที่มันเคยมีมันก็จะเป็นแค่ระดับ Rare กับ Special Special ก็จะเก่งกว่า Rare นิดหน่อยแต่ Legendary เนี่ยน่าจะเก่งเก่งสุดๆ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะว่าการใช้งานของมันมันจะเป็นแบบไหน บางทีอ่ะมันระดับสูงก็จริงแต่มันเอามาแบบกันบ้านอะไรเงี้ยบางตัวเอามาแบบเอาไว้ฆ่ามดบางตัวเอามาสู้กับแมลงอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูว่าความสามารถที่มันจะทำได้แต่ว่าถ้ามันเป็นกบอ่ะมันน่าจะฆ่าแมลงโหดมากอ่ะผมว่ามันน่าจะสู้กับแมลงได้โหดมากถ้ามันเป็นกบจากอะไรล่ะจากความเป็นจริงอ่ะถ้าวัดจากความเป็นจริงแต่ในเกมก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกแบบมาในรูปแบบไหนนะเนี่ยวันที่ปล่อย patch นี้ก็คือสักวันหนึ่งเนี่ยหลังคริสต์มาส <laughs> เขาเขียนมาอย่างนี้เลยนะสักวันหลังคริสต์มาสก็คือหลังคริสต์มาสก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีใหม่นั่นแหละเพราะว่าคริสต์มาสมันก็จะติดกิจกรรมคริสต์มาสใช่ไหมมันก็ต้องรอกิจกรรมคริสต์มาสจบไปก่อนกิจกรรมคริสต์มาสมันก็จะประมาณ2อาทิตย์โดยประมาณรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้ครับThe Frog Pal บ่อกบก็จะไม่มีระบบ clan หรือ Co-op ที่ผ่านๆมาโดยผู้เล่น8คนจะร่วมมือกันเพื่อเอาชนะกบให้ได้คือโหมดกบเนี่ยปกติการลงปูหรือว่าการลงปวกเราจะเลือกลงกับผู้เล่นใครก็ได้เพื่อนเราก็ได้หรือว่าผู้เล่นใน clan มันก็จะมี2แบบนึกออกไหมมันจะมี2แบบไอ้ลงกบเนี่ยมันก็จะมีแค่แบบเดียวคือลงกับผู้เล่นอื่นจะไม่มีระบบลงกับ clan ซึ่งในโหมดนี้ผู้เล่นจะไม่สามารถนำมดทหารมาด้วยได้มีแต่มดผู้เล่นสัตว์เลี้ยงเพี้ยเท่านั้นที่จะเข้ามาได้ปกติเนี่ยเราลงปวกมันก็จะมีมดทหารของเราเนี่ยลงไปด้วย 10% ที่เรามีสมมุติว่าเรามีมดทหารทั้งหมด50ตัวมดทหารของเราที่จะติดลงไปด้วยก็จะมี5ตัวมี60ตัวก็จะมีติดลงไป6ตัวอะไรประมาณนั้นแล้วก็เอาไปสู้กับปวกลงปูก็เหมือนกันมันก็จะเอามดลงไปด้วยได้ 10% เหมือนกันไอโหมด Frog เนี่ยโหมด Frog Pal เนี่ยจะไม่สามารถเอามดทหารลงไปด้วยได้เลยก็คือจะไปแต่ตัว player กับเพี้ยกระโดดอย่างเดียวเลยคือเพี้ยกระโดดก็มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะเพราะเพี้ยกระโดดมันสู้ไม่ได้มันมีหน้าที่วิ่งตามตูดเราอย่างเดียวผู้เล่นจะมีชีวิตที่จำกัดแต่สามารถใช้เพชรเพื่อเติมชีวิตได้อ่ะก็เหมือนกันกับโหมดปวกกับปูนั่นแหละนะเอาใช้เพชรเพื่อที่จะซื้อชีวิตเพิ่มโดยโหมดนี้จะยากมากๆเพราะผู้เล่นต้องร่วมมือกันเป็นอย่างดีแนะนำว่าควรจะมีการวางแผนก่อนเริ่มปลอห้องราชินีมีผลต่อ damage ก็เหมือนกันทุกโหมดโหมดปูหรือว่าโหมดปวกถ้าห้องราชินีเราระดับสูงขึ้น damage เราที่จะทำต่อบอสใน map มันก็จะแรงขึ้นเหมือนกันประมาณนั้นแหละครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ patch ที่จะอัพเข้ามาแล้วก็รูปภาพประกอบที่น้องปิกกี้แปลมาจากผู้พัฒนาแล้วก็ <coughs> มันจะมีวิดีโอที่เขาปล่อยมาฮะวิดีโอเขาเรียกอะไรวิดีโอโหมดการเล่นอะที่เขาปล่อยมาเดี๋ยวผมวิดีโอนี้นี่เป็นวิดีโอ teaser แหละวิดีโอตัวอย่างนะที่เขาปล่อยมานี่ประมาณนี้ฮะก็จะมีดอกไม้ยิงปืนใส่กบ กบก็จะอยู่ในบ่อ ก็จะมีอ๋อ <coughs> จากที่ผมดูก็จะ จากที่ผมเดานะ มันก็จะมีกบอยู่ในบ่อ แล้วคราวนี้เราจะอยู่รอบๆบ่อ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะไปประจำการปืน ของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยปืนที่มันยิงใส่ ปืนมี8อันก็ไปประจำการปืนคนละอันแล้วก็คอยยิงใส่กบเรื่อยๆแล้วเวลากบมันโจมตีอ่ะ ก็ต้องวิ่งมาแอบซึ่งผมเห็นหลัก ผมเห็นตรงนี้ ผมเห็นมันจะมี หลักอยู่4หลัก นี่เนี่ย เห็นไหมเห็นหลักไม้ตรงนี้ไหมมันจะมีอยู่4มุมผมว่าไอ้หลักไม้ตรงเนี้ยน่าจะเอาไว้หลบหรือเปล่าอันนี้ผมเดานะ น่าจะเอาไว้หลบ เฮ้ยน่าสนุกว่ะโหมดนี้แต่ไม่รู้ว่ากบ มันจะมีท่าโจมตีท่าไหนบ้างแต่ที่เราเห็นน่าจะมี1ท่าแล้วคือท่าระเบิด ท่าระเบิดคือต้องวิ่งหนีอย่างเดียว แต่ผมว่ามันก็น่าจะมีท่าโจมตีท่าอื่นๆ ออกมาเพิ่มด้วย น่าสนุกน่าสนุกเนี่ย ยิงยิงปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมันก็ระเบิด บึ้ม เนี่ยถ้าระเบิดท่าเนี้ย ทุกคนต้องวิ่งหลบอย่างเดียว ไม่งั้นตาย เพราะว่าในเกมมดเนี่ย ทุกตัวเลยในดันน่ะถ้ามันมีท่าระเบิดอ่ะมันหลบไม่ได้มันต้องเอ้ยไม่ใช่มันหลบไม่ได้มันต้องวิ่งหนีอย่างเดียวนะมันจะไม่มีทางหลบ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแพทที่จะเข้ามาถึง ในหลังคริสต์มาสนี้แต่ก็ไม่รู้วันไหนแต่ว่าเป็นแพทใหญ่นะน่าจะสนุกน่าดูนะน่าจะสนุกแหละผมว่าสนุกแน่นอน รอติดตามกันก็มีประมาณนี้สำหรับเกม Pocket Ants นะที่มาอัปเดตให้ฟัง ก็ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของ Channel เราเสมอผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไปเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย